โดนบริเวณขานะครับรู้สึกชาแต่ไม่ได้บอกลูกน้อง
สามกุมภาพันธ์พร้อมน้อมรำลึก ถึงทหารผ่านศึกผู้กล้ากล้า ดอกป๊อปปี้แดงเข้มงามเต็มตา ทรงคุณค่างามทั่วเต็มหัวใจ ส
สวัสดี
วัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงภูริชยาสมนิยาม ชื่อเล่นชื่อน้องอองฟองค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงโคลานสมนิยาม ชื่อเล่นชื่อน้องฟ้อนค่ะ เนื่องในวันทหารผ่านศึกนี้เราจะพาทุกท่านไปเยี่ยมเยียนอดีตกำลังพลของหน่วย ที่เคยได้รับบาดเจ็บจากการรบ โดยให้ท่านได้เล่าเหตุการณ์ตอนเกิดเหตุนั้น เรื่องราวจะเป็นอย่างไร ไปติดตามรับชมกันเลยค่ะ
ไปติดตาม
ลุงชื่อ พันตรีดำรงศิลป์หนูเสนนะครับตำแหน่งปัจจุบันนี้นายทหารส่งกำลังบำรุง มณฑลทหารบกที่ยี่สิบห้าครับ
อยากให้คุณลุงเล่าประสบการณ์การบาดเจ็บจากการรบให้ฟังหน่อยค่ะ
เมื่อประมาณปี สองพันห้าร้อย ห้าสิบสี่ นะครับ ซึ่ง สถานการณ์การรบระหว่าง กำลังทหารของของเรากับฝ่ายตรงข้ามนะครับ ในตอนนั้นผู้ คุณลุงเนี่ยเป็นผู้หมวดนะครับเป็นยศว่าที่ร้อยตรีนะครับ ได้รับภารกิจเข้าปฏิบัติการนะครับในนามกองร้อยเตรียมพร้อมของกองทัพโดยมีร้อยเอก ก้องภพสิริเมฆนะครับเป็นผบร้อยคุณลุงเป็นผู้หมวดนะครับเป็นผู้บังคับหมวดเป็นเลขที่หนึ่งนะครับ เข้า ปฏิบัติภารกิจในพื้นที่ของหน่วยเฉพาะกิจที่สอง นะครับโดยได้รับมอบหมายให้ไปตั้งฐานปฏิบัติการอยู่บริเวณช่องกลาง นะครับ นะครับซึ่งพื้นที่ช่องกลางของลุงที่ที่ไป ปฏิบัติภารกิจอยู่กึ่งกลางระหว่างตะเมือนกับตะควาย หลังจากที่สถานการณ์ตึงเครียดมาหลายวันนะครับในเช้าวันที่ยี่สิบสองนะครับเกิดเหตุการณ์ ปะทะกันบริเวณปราสาทตะควาย ลามมาถึงปราสาทตะเมือน นะครับเหตุการณ์ที่ลุงได้รับบาดเจ็บ วันนั้นวันที่ยี่สิบแปด นะครับในช่วงประมาณตีสี่นะครับฝ่ายตรงข้ามได้ยิง กระสุนปืนคอนะครับซึ่งคาดว่าจะยิงมาจากบริเวณ เลยช่องกลางไปประมาณ สี่ถึงห้า กิโลนะครับ โดยการยิงมาเป็นชุดนะครับชุดแรก ตกด้านหน้านะครับสามนัดหน้าฐานปฏิบัติการที่คุณลุง ประจำการอยู่นะครับชุดที่สองชุดที่สามนี่ตกด้านหลังนะครับแต่ชุดที่สี่นี่ตกบริเวณฐานเลยนะครับโดยหนึ่งนัด โดนต้นไม้ใหญ่นะครับทำให้สะเก็ดระเบิดกระเด็นลงมาเข้าบริเวณบังเกอร์บังเกอร์ที่ที่ผมกับ ลูกน้องอยู่นะครับซึ่งบังเกอร์เราเป็นบังเกอร์ที่ปิดนะครับแต่มีช่องถ้าเราไว้ตรวจการนะครับ ไว้ตรวจการอยู่สามสี่ด้านนะครับแล้วก็มีทางลงบังเกอร์นะซึ่งซึ่งคาดว่าสะเก็ดระเบิดน่าจะเข้ามาตรงทางช่องทางลง นะครับทางลงซึ่งเป็นเป็นช่องทางด้านหลัง นะครับมา โดนนะครับศีรษะของสิบเอกสุพนัท ซึ่งเป็นนายสิบ ประจำหมวดนะครับเราเขาก็ ร้องบอกผมว่าผมโดนผมโดน นะครับผมก็เลยให้ พลทหารอีกคนหนึ่งที่อยู่ด้วยกันเนี่ย ทำการปฐมพยาบาล นะครับ โดยใช้ first aid นะครับพันที่หัว นะครับเนื่องจาก เนื่องจากสภาพอากาศมันมืดไม่รู้ว่าโดน กระสุนไอ้โดนหนักโดนเบาขนาดไหนครับแต่มันโดนที่หัวมันเป็นจุดที่อันตราย นะก็เลยต้องให้ปฐมพยาบาลพยาบาลของไอ้สุพนัทก่อน นะครับส่วนผมเนี่ย โดนบริเวณขานะครับรู้สึกชาแต่ไม่ได้ไม่ได้บอกลูกน้องนะครับก็คือ รอให้ ทำให้สุพนัทก่อนเพื่อที่ที่จะให้ให้ ทุเลาก่อนเพราะมันโดนศีรษะโดนจุดสำคัญ นะครับ จนอของสุพนัทเสร็จนะครับถึงได้มา ปฐมพยาบาลผม นะครับ ซึ่งลักษณะ การปฐมพยาบาลคือใช้ first aid เหมือนกันนะครับพันรอบโดยจะไม่ต้องถอดรองเท้าถอดชุดนะครับพันทั้งทั้งชุด พันทับไปเลยนะครับเลือดหยุดนะครับสามารถที่จะ ไม่เป็นอันตรายได้ ในในตอนนั้นผมคิดว่าผมคงไม่เป็นอะไรมากนะครับน่าจะ ไปทำแผลแล้วก็น่าจะกลับมาปฏิบัติภารกิจต่อได้นะครับ
เท่าที่ได้รับฟังคุณลุงเล่ามาจะเห็นได้ว่าคุณลุงมีความทุ่มเทและเสียสละในการปฏิบัติหน้าที่ สมควรได้รับความยกย่อง เนื่องในวันทหารผ่านศึกนี้เราจะมีของขวัญเล็กๆน้อยๆมาให้คุณลุง ขอให้คุณลุงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ